ประตูขึ้นดาดฟ้าถูกล็อกไว้ แต่บานประตูนั้นมีรอยงัดเล็กๆที่เหมือนมีใครพยายามเปิดอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เธอเอามือจับลูกบิดแล้วผลักออก เสียงลมพัดแรงกลิ่นฝนโชยเข้ามา ดาดฟ้าเงียบไม่มีใครอยู่ แต่พื้นเปียกเป็นทางยาวเหมือนมีใคร เดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นนานแล้ว เธอก้าวขาออกไปช้าๆมองรอบๆเห็นเพียงเงาไม้กับเงาเมฆที่ไหวอยู่บนพื้น แล้วทันใดนั้น เสียงเท้าอีกคู่หนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันกลับมาอย่างช้าๆมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู ผมยาวเปียกแนบหน้า เสื้อชุดนอนสีขาวขุ่น น้ำหยดจากปลายผมลงสู่พื้นเป็นจังหวะ เสียงนั้นดังชัดเจนในความเงียบ นิดยืนจ้องหน้าและไม่มีท่าทีว่าจะหวาดกลัว เธอกลับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า แม่ใช่ไหม เงาร่างนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้นตรงหน้านิด เงาร่างหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหว นิดไม่ก้าวถอยหลังไม่ร้องไห้ มีเพียงสายตาที่จับจ้องกันอย่างนิ่งเงียบ ร่างนั้นค่อยๆก้าวมาทีละนิด ทีละนิด ใครให้เธอขึ้นมาที่นี่ มันคือเวลานอนนะ เสียงครูดังขึ้น นิดหันไปมองตามเสียงเมื่อนิดหันกลับมาเงาร่างนั้นก็หายไปทันที ครูพาไปส่งที่เตียงนอนพร้อมพูดกำชับกับนิดว่า ห้ามขึ้นไปบนดาดฟ้าในตอนกลางคืนอีกเข้าใจไหม ที่ประตูไม่ได้ล็อกพ่อครูรู้ว่าต่อให้ล็อกก็จะมีเด็กที่อยากรู้อยากเห็น ไปงัดแงะจนขึ้นไปได้อยู่ดี ตอนกลางคืนมันอันตราย มันมืดค่ำและมันเป็นเวลานอนเข้าใจใช่ไหม ครูถามว่าเข้าใจใช่ไหม นิดพยักหน้าพร้อมกับนอนลงจากนั้นครูก็เดินจากไป นิดรู้สึกถึงความคุ้นเคยบางอย่างกับเงานั้นเหมือนเงาที่เธอคุ้นเคย เธอไม่รู้สึกกลัวแต่เธอกลับรู้สึกอบอุ่นรู้สึกปลอดภัย เมื่อได้อยู่ใกล้เงานั้น ความเหนื่อยล้าทำให้นิดเผลอหลับไปจนถึงเช้า เมื่อนิดตื่นขึ้นจึงเดินไปตรงหน้าต่างและแหงนหน้ามองขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่เธอก็ไม่เห็นอะไร นิดรีบแต่งตัวไปเข้าห้องเรียน ในทุกคาบเรียน วิชาที่ครูมาสอนกลับไม่เข้าหัวนิดเลยแม้แต่น้อย นิดหมกมุ่นอยู่กับเงานั้น จนเวลาคาบเรียนหมดลง นิดรีบกลับมาที่ห้องนอน เปลี่ยนเสื้อผ้า และเฝ้ารอเวลาให้ความมืดมาเยือนอีกครั้ง เพื่อที่จะได้กลับขึ้นไปบนดาดฟ้า นิดนึกถึงคำพูดของครูที่บอกเธอเมื่อคืนว่าห้ามขึ้นไปบนดาดฟ้าตอนกลางคืน นั่นก็หมายความว่าเธอสามารถขึ้นได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน นิดเดินขึ้นไปบนดาดฟ้า นั่งห้อยขาลงมาจากบนดาดฟ้า คนส่วนใหญ่มักจะนั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน แต่นิดเธอนั่งหันหลังให้พระอาทิตย์ นิดนั่งอยู่ตรงนั้นจนความมืดกลืนกินความสว่างที่มี นิดลุกขึ้นและเดินลงจากดาดฟ้า เพราะสิ่งที่เธอรอค่ำคืนนี้เธอคงไม่ได้เห็น ก่อนที่ครูจะตามหาเธอ เธอจึงรีบวิ่งลงไปเพื่อเตรียมตัวเข้านอน ตกดึกในคืนนั้นเอง นิดนอนหลับ ในความฝันของเธอ เธอได้ยินเสียงคนเรียก ให้เธอเดินขึ้นไปบนดาดฟ้า นิดสะดุ้งตื่น พร้อมกับกังวลว่าถ้าขึ้นไปครูจะมาเห็นอีก เธอจึงพยายามข่มตานอน แต่เสียงนั้นก็ไม่หยุดเรียกให้เธอขึ้นไปหา เธอจึงลุกขึ้นและค่อยๆเดินไปเปิดประตูเพื่อขึ้นไปยังดาดฟ้า เมื่อเธอขึ้นไปบนดาดฟ้า เธอเห็นเงานั้นยืนอยู่ตรงหน้า หันหลังให้เธอ ร่างนั้นค่อยๆก้าวไปขอบดาดฟ้า นิดเดินตามไปอย่างช้าๆ สายลมพัดผ่าน ผมของเธอพัดไหวไปกับร่างนั้น และทันใดนั้น เงาร่างหายไปอย่างกระทันหัน เหลือเพียงความเย็นชา และความว่างเปล่าที่บดบังดวงตา นิดก้มมองลงไปที่ด้านล่างของตึก มันสูงมากจนใจเธอหวิว นิดตกใจ พร้อมกับถอยหลังให้ห่างจากตรงนั้น นิดยืนอยู่บนดาดฟ้าเพียงลำพัง เธอมองไปยังรอบๆตัวเธอ แต่หัวใจกลับเย็นยะเยือก เธอรู้สึกเหมือนมีใครมองเธออยู่ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นรอบตัว แต่เมื่อเธอหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วันต่อมา เพื่อนร่วมห้องสังเกตเห็นว่า นิดเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอเงียบและมองออกไปนอกหน้าต่างบ่อยครั้ง พวกเขาพยายามถาม แต่นิด ส่ายหน้าและเดินหนี เย็นวันศุกร์ที่โรงเรียนประจำ พ่อแม่ผู้ปกครองจะมารับลูกหลานกลับไปพักอาศัยที่บ้านเสาร์อาทิตย์ แต่นิดกลับเดินขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้า ห้อยขาลงมา และมองดูเพื่อนๆร่วมห้อง รวมถึงเด็กคนอื่นๆ เดินออกจากประตูรั้วไปกับครอบครัวอย่างมีความสุข มีแต่นิดที่เธอเฝ้ารอพ่อมารับ แต่เธอก็ไม่เห็นพ่อ จนเด็กเดินออกไปหมดทั้งโรงเรียนแล้ว วันนั้นครูเวรได้เข้าไปตรวจเช็คในห้องนอนว่ามีเด็กหลงเหลืออยู่ไหม เมื่อครูเห็นว่าไม่มีใครอยู่เช่นนั้น ก็ทำการล็อกประตูดาดฟ้าจากด้านใน และทำการล็อกประตูหน้าห้องก่อนที่ครูจะกลับบ้านไปพักเสาร์อาทิตย์เช่นกัน เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน นิดลุกขึ้นเพื่อจะลงไปข้างล่างห้องนอน นิดกลับพบว่าประตูถูกล็อกจากด้านใน นิดตะโกนเรียก แต่กลับไม่มีใครมาเปิดประตูให้ นิดจึงเดินกลับไปนั่งห้อยขาเหมือนเดิม และคิดในใจว่า เดี๋ยวครูก็คงมาเปิด ซึ่งนิดไม่รู้มาก่อนเลยว่า โรงเรียนแห่งนี้จะถูกปิดตายทุกเย็นวันศุกร์ และจะกลับมาเปิดอีกทีเย็นวันอาทิตย์ เมื่อความมืดเข้ามาปกคลุม ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก นิดเริ่มกังวลเพราะประตูเปิดไม่ได้ จากนั้นนิดจึงเดินไปที่ประตูอีกครั้งเพื่อทำการเปิดประตู ในขณะที่นิดกำลังกำลูกบิดบิดบานประตูอยู่นั้น เธอเหลือบไปเห็นเงาของผู้หญิงที่ยืนมองเธอ นิดปล่อยมือจากลูกบิดประตูและเดินตรงไปหาเงานั้น เงานั้นพานิดไปตรงขอบปูนดาดฟ้า นิดเดินตามไปราวกับโดนมนต์สะกด เธอยืนอยู่ตรงดาดฟ้าและมองลงไปที่พื้น ด้วยความรู้สึกเย็นชา เงาร่างนั้นก้าวขาออกไปจากดาดฟ้า และหายวับไปกับตา ในความรู้สึกของนิดตอนนั้น เธอรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว และภาพในหัวก็เข้ามาตอนที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน รวมถึงการจากไปของแม่ที่ไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีก